ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่แวะมาชมนะครับ วันนี้ นะก็จะพามาดูนะครับอันนี้หลอดเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับก็เป็นพื้นฐานที่เราจะใช้งานกันนะครับ หลายท่าน อาจจะยังไม่เคยใช้ก็จะมีปัญหาเรื่องของการใช้อยู่บ้างไม่มากก็น้อย นะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านไม่ว่าจะเป็น กดติดตามช่องของผมแล้วก็ตาม หรือยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ สามารถรับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ แลมตันนะครับ ก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นใส่ซองให้เรียบร้อยนะก็จะมีวิธีการต่อ นะก็จะเป็นรุ่นที่เป็น รุ่น Smart Safe นะครับวิธีการเขาก็บอกว่านะถ้าเราดูจากสไลด์เลยเนี่ยเขาจะบอกว่าไฟเข้า สองทาง นะครับไฟเข้าสองทางบางทีเราก็งงนะครับเราก็มาดูตรงนี้ นี่ครับเขาก็จะมีวิธีการต่อไว้ให้นะครับก็คือไฟ เอ ซี นะเข้าหัวท้ายแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าในทางปฏิบัติถ้างงก็ เราก็เพียงแค่ปลดสตาร์เตอร์ออกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ต่อใช้งานได้เลยก็ง่ายๆแบบนั้นนะไม่น่ามีอะไรยุ่งยากนะครับ ส่วนการใช้งานของหลอดนะครับก็ ขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับเราก็มาดูที่การต่อนะครับเขาจะมีตัว เป็นเหมือนแผ่นฉนวนกั้นอยู่นะครับแปะเป็นสีดำๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่เราสามารถแกะออกได้นะครับในนี้เขาก็แนะนำบอกว่าก่อนการใช้งานนะก็ให้ดึงแผ่นฉนวนนี้ออกเสียก่อน นะเราก็จะสามารถใช้งานได้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปลองไปใช้งานกันดูนะอันนี้ก็เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับให้แสงสีขาว นะครับก็จะเป็นแบบ ขนาดกำลังไฟฟ้า เก้า วัตต์ ให้ความส่องสว่างอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับแรงดันใช้งานก็ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับนี่ก็เป็นแรงดันใช้งานก็คือไฟบ้านโดยปกติของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเขียนเรื่องของอายุการใช้งานนะครับก็มากกว่า แปด ปีนะครับก็มี S นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เรื่องของการใช้งานเนาะนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับคนที่จะใช้งานก็แนะนำว่า เปลี่ยนนะครับได้เลยนะครับส่วนจะประหยัดไฟได้กี่หน่วยนะครับกระแสลดลงไปเท่าไหร่ นะครับก็ฝากทุกท่านกด subscribe นะครับติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาแนะนำนะวัดค่ากระแสให้ดูว่าหลอด ชนิดนี้นะครับกินกระแสประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่ว่าท่านจะได้ทราบเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับในช่วงนี้ได้ว่า ท่าน เมื่อเปลี่ยนหลอดนะครับแทนหลอด fluorescent นะครับที่มีขนาด สิบแปด วัตต์นะครับอันนั้นจะไปอยู่ความส่องสว่างอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสามสิบ ลูเมนนะครับ อันนี้ถ้าดูจากความสว่างนี้ก็จะ น้อยลงกว่าหลอด fluorescent นะครับบ้างนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องประหยัดคือประหยัดแน่นอนนะอันนั้น สิบแปด นะครับอันนี้ลงมาเหลือ เก้า วัตต์ นะครับก็ลองดูนะครับก็ฝากทุกท่านติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาทางช่องมีคลิปอะไรดีๆนะทุกท่านก็จะสามารถเข้ามารับชมได้นะอันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเรื่องของตัวหลอด แอล อี ดี เพื่อการประหยัดพลังงานในช่วงนี้กันนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ